ฮอดแล้วเด้อพวกเจ้า ไม่หยังเกาะอันนี้ ฮะ ภูสะเหลา มาฮอดแล้วเด้อพวกเจ้านี่คือวัดภูสะเหลา ย่างได้วัดนี้ อ้าเริ่มต้นใหม่ เออ อืม ตอนนี้อยู่ปากเซเด้อพวกเจ้า อยู่ปากเซขึ้นมาเทิงภู ภู ภูสะเหลา พุ่นอยู่เทิง ภูสะเหลาวะ ภูสะเหลา อันดอนตัวนั้นหั้นแม่นดอนที่อันตอนยนต์เพิ่นตกเนาะ แล้วเพิ่น เอ่อ ตกอยู่หม้องดอนหั้นแหละ แล้วก็ขัวนี่ก็เป็นขัวที่เพิ่นข้ามไปเมืองเก่าหาเมืองใหม่ ส่วนฝั่งนั้นใกล้ๆขัวนั่นก็เป็นโรงแรมที่เราพักเช่า โรงแรมปากเซ อยู่เทิงนี่ก็สิเห็น สิเห็นวิว โอ้ย เวลาลมพัดมาก็เย็นเย็นได้ ร้อนอยู่ ร้อนแดด แต่ว่าลมพัดมาแล้วก็เย็น <laughs> ผู้นี้นี่มื้อวานนี่มาแล้ว แต่ว่าสะออนความงาม สะออนความงาม งามแฮงก็เลยต้องเอาอีกบาทหนึ่ง ความงามของบ้านเฮาหั้นนะพวกเจ้า มาจักเทื่อจักเทื่อก็บ่เบื่อ ธรรมชาติ นี่ทางหลังพระ ทางหลังพระใหญ่
มาฮอดมาถึงแล้ว
มาฮอดมาถึงแล้ว โอ้ บุญบ่มีบ่ฮอดเด้อนี่ไกลแท้ ไกลแท้ไกลว่าจากอเมริกา <laughs> จากท่าแขกนี่โอเคอยู่จากอเมริกานี่ไกลแท้ไกลว่า
แกะว่าได้ว่าแล้ว
เพิ่งนำก้นอยู่ได้นี่ เด็กเพิ่งสิออกหรือจั่งใด ป้าอยู่นี่ก็คักไปอีก อยู่ใส่พระคือบ่เห็นพระบ่ยังอยู่อันเออหั้นเด้อพระสุดแล้วเนาะหรือว่ามีทางลงอยู่หั่นบ่มีคนหันใดได้หั้นน่ะ
ทางลงทำเพื่อย่างย่าง
โอ้
ย่างมาทางกันย่างไปลุ่มออกไปเอา
บ่ส่ำนี้โอเคแล้วป้าติโตเบิ่งวิวเบิ่งวิว เห็นยามใดก็บ่เบื่อบ่น่ายเด้อวิวจั่งซี้มาจักเทื่อจักเทื่อก็คักนะนี่
ยักษ์ข้างเขา
เออ แฮ่งดีไผอยู่อันประเทศลาวแล้วมาบ่ฮอดพี่หั้นเนาะ บางคนอยู่ประเทศลาวก็ยังเที่ยวบ่ทั่วหั้นนะ อืมบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยว ทั่วประเทศลาว ไปเลาะ ไปเลาะเมื่อยแล้วก็มาเติมพลังเนาะ มาเติมพลังด้วยข้าวเปียกข้าวเปียกปลาข้าวเปียกปลาหอมขนาด มาแวะเติมพลัง คุณนำเที่ยว